ถ้าจะเอ่ยถึงช่างที่ตีท่อในวงการบ้านเราคงมีไม่กี่คน บ้างก็ล้มหายตายจากไปแล้ว บ้างก็ล้มเลิกกิจการไปแล้ว และก็ยังมีอีกหนึ่งสำนักที่ยังเปิดเป็นขวัญใจของชาวสองล้อ เป็นใครไปไม่ได้นอกจาก
สวัสดีครับ ผมช่างนันท่อซิ่ง
ตามนี้ครับท่านผู้ชม นันท่อซิ่ง พลังหัวล้าน ท้ายลึก เอ่อ เอ่อ ช่างช่างนัน คนละลึก นี่แหละครับคือชีวิตช่างท่อของบ้านเรา รายการสนับสนุนและส่งเสริม จะต้องลับลับล่อล่อๆในการทำท่อ เอ่อ มันคงไม่ขนาดนี้มั้ง
สวัสดีครับ ผมช่างนันท่อซิ่ง พลังหัวล้านท้ายลึก เพื่อนเรียกเสีย เมียเรียกไอ้เหี้ยเออ ก่อนที่จะมาเป็นนันท่อซิ่งได้ทุกวันนี้ ผมผ่านอะไรมาเยอะ ผมโดนหักหลังของคนใกล้ตัว ผมโดนดูถูก ผมไม่เคยมีดีในสายตาคนที่มองเห็น เหนื่อยเยอะครับกับชีวิต แต่ไม่เคยคิดที่จะท้อ แล้วคุณจะรู้จักพลังหัวล้านท้ายลุก รู้หรือไม่
Action
แล้วคุณจะรู้จักพลังหัวล้านท้ายลึก ช่างนันท่อซิ่ง
ขอขอบคุณยางดูโรยางสมรรถนะสูงทนทาน ยึดเกาะถนนดีเยี่ยม ระยะเบรกสั้น นุ่มเงียบได้รับรองมาตรฐานจากสถาบันชั้นนำ และสำหรับสายซิ่งขอแนะนำยางดูโรลายไฟ ดี เอ็ม หนึ่งศูนย์แปดเก้า ยางมาตรฐาน โอ อี เอ็ม ด้วยการผลิตยางมาตรฐานระดับสูงและคุณภาพดีที่คุณไม่ควรพลาด หรือเข้าไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจดูโรไทยแลนด์ได้เลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
นันท่อซิ่ง
สวัสดีครับ
วันนี้เจอกันในรอบกี่ปีเนาะ
ก็รู้จักพี่มาก็หลายปีนะไม่ได้นับ ถ้านับมันก็จะยาวนะพี่เนาะ
ท่านผู้ชมครับ นันคือเจ้าของท่อแบรนด์นันท่อซิ่งที่ทุกคนรู้จักในสนาม วงการรถแข่งในบ้านเราทั้งไทยและสปปลาว ตอนนี้ส่งออกไปสปปลาวเป็นหลักเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ในสนามนี้ยืนเบอร์ต้นๆเลย
ผมไม่รู้นะครับว่ายืนเบอร์ต้นๆหรือเปล่า แต่ก็ผมทำไม่ทันนะครับ
หมุนเงินไม่ทัน <laughs> สับรางไม่ทัน
ประมาณ
ไม่เกี่ยวกับท่อเลย ขอโทษ ตอบเองด้วย
ประวัติผมเนี่ยจริงๆอะผมทำท่อตั้งแต่เด็ก แต่มันมีวิกฤตที่จะต้องทิ้งวงการท่อไปประมาณสิบกว่าปี
เกิดอะไรขึ้น
ช่วงนั้นก็เนาะเขาปราบปรามเขาจริงจังช่วงทักษิณต้องกลายมาเป็นเด็กเสิร์ฟ
ในร้านอาหาร
อ่าในผับ
หนึ่งปี
ใช่
ไอ้ที่มีเมียหลายคนนี้ก็จากผับ
ไม่ใช่ครับ อันนั้นมันเป็นพี่ก็รู้อยู่ผมหล่ออ่ะผมจะมีกี่คนก็ได้ ผมจะมีกี่คนก็ได้ ดูหัวดูรูปร่างจมูกผมอ่ะมัน perfect อยู่แล้วอ่ะ
โอ้โหแม่งสุดยอดมากท่านผู้ชม หล่อหล่อเยี่ย ท่อแต่ละใบที่ที่สร้างขึ้นจากสำนักณเวลานี้มันคือท่อที่ผ่านผ่านมือของช่างนันทุกใบเลยไหม
ใช่ครับการันตีครับ
เป็นงาน handmade
ใช่ครับแล้วแม้กระทั่งเกรดของสแตนเลสและเกรดของเหล็กผมจะต้องเลือกใช้ไม่งั้นเสียงจะไม่เหมือนกัน
สแตนเลสนี้ต้องบางที่สุด
มันไม่จะไม่บางที่สุดครับ มันต้องเป็นเกรดอ่าที่ดี
ครับ
แล้วก็อ่าอย่างเช่นเหล็กเนี่ยผมเปรียบเทียบเหล็กหน่อยก็เหล็กเนี่ยถ้าเป็นเหล็กอ่ากระด้างเนี่ยเวลาเราม้วนเนี่ยมันจะเป็นเหลี่ยมมันจะไม่นิ่มและไม่กลมแต่ผมเลือกอ่าใช้เหล็กที่ค่อนข้างที่จะเกรดดีหน่อยเวลาม้วนเนี่ยเพราะเราใช้มือม้วนตามแท่น
อันนี้เครื่องม้วนเลย
ใช่ผมม้วนมือทุกอย่างใช้ไม้ตีครับผมแล้วก็ถ้าเราม้วนแล้วเป็นเหลี่ยมนะเราเราจะรู้เวลาเราหักลงปุ๊บมันจะเป็นเหลี่ยมกับกับเนี่ยมันเหมือนแบบว่าเหล็กรีไซเคิลมาแบบในเกรดที่ต่ำถ้าเหล็กที่ไม่ผสมอะไรเยอะหรือเหล็กที่รีไซเคิลมาในเกรดที่เกรด A เกรด B เนี่ยเวลาผมม้วนเนี่ยมันจะมนตามลงรูป
แล้วเหมือนท่อเหล็กเนี้ยของช่างนันขึ้นชื่อมาก
คือคนเนี่ยหลายๆคนอยากใส่ท่อผมก็เยอะนะ
อืม
บางคนไม่มีตังค์เลยเนี่ยแต่พยายามผ่อนท่อกับผม
ระบบเงินผ่อน
ครับผ่านผมเลยครบส่งของครับ
ทำไมต้องเป็นท่อสูตรอะคนที่ไม่เล่นรถก็จะไม่รู้เลยว่าทำไมคนที่เล่นรถมอเตอร์ไซค์จะต้องเปลี่ยนท่อเกือบทุกคันสำหรับคนที่ไม่เล่นรถแล้วเหมือนบอกว่าโอ้ยท่อสูตรรำคาญเสียงหนวกหู
มันแล้วแต่มุมมองแล้วแต่คนชอบอะพี่
ท่อเดิมมันอาจจะเสียงเงียบจริงแต่มันอั้น
ใช่
แต่ท่อสูตรเราทำให้มันเงียบได้ไหม
ได้ครับก็อย่างท่อครึ่งใบผมครึ่งใบปลายผ่าผมเนี่ยตรวจตลอผ่าน
จริงเหรอ
มีคลิปลูกค้าส่งมาให้เยอะมากตรวจตลอผ่านครับพ่นดำไปปุ๊บนี่คือปลายผ่าผมจะไม่มีรอยผ่าเลยเสียงอยู่มันอยู่ที่เก้าสิบห้าใช่ไหม
เดซิเบล
ใช่แต่ลูกค้าส่งให้มันอยู่ที่เก้าสิบสามครับ
ช่างนันสำนักเราทำท่อของค่ายไหนมั่งรถรุ่นไหนมั่ง
ก็ มันที่ไม่มีนะผมใช้คำว่าที่ผมไม่ได้ทำเลยไม่ได้รับเลยนะอ่าตอนนี้ก็คือเบลอาร์
เบลอาไม่มี
แฟต
แฟตอู้
ซูซูกิแฟต
ไม่มี
ครับผมก็ หลักๆก็คือแล้วก็แค่นี้แหละ
แค่นี้
ที่เหลือก็ เกือบหมดเกือบทั้งหมด
ทุกรุ่น
เกือบทั้งหมด
ลูกค้าสามารถสั่งได้
ครับผม
แต่ว่ารอหน่อยนะ
ก็รอไม่นานครับ
อย่ารีบอย่าต่อพอใจกูให้เอง
ใช่ครับ
ผมเห็นช่างนันโพสต์แบบโพสต์แบบเอาเป็นเอาตายเลย
ครับ
อย่ามาต่อท่อกู
ดูถูกฝีมือผมครับคนที่ต่อผมบอกไว้เลย
เพราะว่าท่อช่างนันเป็นงานฝีมือ
ครับผม
เป็นงานที่ต้องแบบ
ใช่
รายละเอียดงาน handmade นะครับถ้าในต่างประเทศเขาไม่มานั่งต่อเหมือนคนไทยบางคนวงเล็บ
ขนาดผมมีลูกน้องอยู่ตอนนี้สามคนเนี่ยยังทำแทนผมไม่ได้เลย ทั้งทั้งที่นั่งอยู่กับผมตลอดเวลาฝากอ่าฝากช่างช่างทุกคนทั่วประเทศไทยนะที่สั่งท่อจากผมเนี่ยผมไม่รู้ว่าใส่บางคนอ่ะ อ่าก็ชอบ บางคนก็ไม่ชอบ จริงๆบางคนมามีราคาช่างไหมผมบอกว่าช่างคูณสองครับซื้อไหม ลูกค้าไม่เคยตอบผมอะแต่คุณมีหน้าร้านแท้ๆคุณมีคุณมีหน้าร้านคุณมีอะไรคุณมากลับมาต่อผมอะ
เออ เอาเขาก็หวังผลกำไรเพิ่มไง
ก็รู้อยู่พี่แต่ ถ้าถูกใจเดี๋ยวผมให้เอง
อืม
เขามาอ่าคนที่ต่อราคาท่อผมเนี่ยเขาดูถูกจงใจที่จะมาดูถูกฝีมือผมโดยตรง
อ่า
เดี๋ยวผมให้ผมให้เองผมลดเองไม่ต้องกลัว คุยถูกคอผมให้ฟรีผมให้ได้เลย
ฉายาหัวล้านท้ายลึกแล้วท้ายลึกเนี่ยใครเป็นคนให้สโลแกน
ลูกค้าครับอ่ารถผมเนี่ยใส่ท่อพี่เนี่ยแม่งโคตรลึกเลยใส่อ่า จากที่นี่ที่นี่ที่นี่ไม่เหมือนของพี่
มันก็เลยสั่งสมมาเป็นคำว่าหัวล้านท้ายลึก
ใช่ลูกค้าเป็นคนตั้งให้ผมเองผมสโลแกนนี้ก็คือผมไม่ได้ตั้งอ่าของผมก็แค่อ่าช่างนันท่อซิ่งคำว่าหัวล้านท้ายลึกเนี่ยลูกค้าเป็นคนคุยเล่นคุยหยอกกับผมมาแล้วก็เป็นสโลแกนนั้นมาเลย
เห็นบอกว่าช่างนันสามารถเชื่อมสแตนเลสกับเหล็กได้
เหล็ก ได้ไม่ใช่เรื่องยากครับมันเป็นเรื่องอ่าเมื่อก่อนอาจจะเป็นเรื่องยากสำหรับผมแต่ทุกวันนี้มันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับผมเลย
จริงเหรอ แต่ช่วงนี้เป็นที่นิยมของของนักเลงสายสองจังหวะก็คือ คอเป็นเป็นเลสปลายเป็นเหล็ก
ครึ่งใบหน้าสแตนเลส
ครึ่งใบ อืม
อ่าครับผม
แพงไหมราคาแบบนี้
ก็เฉพาะท่อนะครับราคาพร้อมส่งค่าขนส่งผมไปสองร้อยบาทแล้ว รวมค่าขนส่งเนี่ยมันอยู่ที่ สองพันห้าร้อย
เออพี่ถามหน่อยราคาท่อมันขึ้นอยู่กับอะไรราคาท่อเท่ากันไหม
ไม่เท่าครับ
เหมือนเหมือนท่อท่อเหล็กราคามันเริ่มต้นที่เท่าไหร่
ท่อเหล็กเนี่ยมันเหล็กมันราคาถูกกว่าสแตนเลส
ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่
พันแปดครับ พร้อมปลายดำราคาพร้อมส่ง
แล้วถ้าเกิดว่ามีราคาสูงสุดคือเท่าไหร่
อ่าเป็นท่อรอดครับก็คือมันก็อยู่ที่ถ้าเกิดหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีก็ สองพันหกร้อย สองพันเจ็ดร้อย คอปั๊มท้ายปั๊มอีกราคามันมีเยอะครับ
สเปคแล้วแต่ลูก
ใช่ครับ
มันจะต่างกันเยอะแค่ไหนครับ
ก็ยิ่งใหญ่น้ำหนักก็ยิ่งเยอะพอน้ำหนักยิ่งเยอะการขนส่งก็ยิ่งคิดผมเยอะ
เหมือนลูกใหญ่ขึ้น
ครับ
ก็ต้องใช้
เหล็กที่เยอะขึ้น
เหล็กเยอะขึ้น
อ่าแล้วก็
ราคาก็จะขึ้น
ราคาขนส่งก็ชั่งน้ำหนัก
อื
แล้วทุกอย่างมันก็เพิ่มขึ้นตามแบบว่าอ่าอะไรบางบางตัวก็อาจจะแพงใหญ่ขึ้น
ม ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าทำลูกห้าเก้ามาลูกใหญ่ๆอย่างเงี้ย
ครับ
ราคาแบบแรงไปเลยอย่างเงี้ยไม่ใช่
ไม่ได้ครับแพงแพงกันแค่ร้อยสองร้อยแค่นั้นเองแพงไม่เยอะครับ
อ๋อ แล้วทีนี้ท่อครึ่งใบแบบนี้ที่ที่เราเห็นในรายการเนี้ย
ครับ ครับ
ราคาเท่าไหร่
อ่าอยู่ที่เฉพาะท่อเนี่ยหน้าเหล็กอยู่ที่ อ่าพันแปดห้าสิบบาทราคาพร้อมส่ง
เฮ้ยราคาเท่ากันเลยเหรอ
ใช่แต่แต่ถ้าเป็นท่อตียังอยู่ที่พันพันแปดนะแต่
พันแปด
ใช่
แล้วแต่สูตรอีก
ใช่
ราคาไปที่เท่าไหร่สูงสุดท่อครึ่งใบเลสกับเหล็ก
ราคาตายตัวเลยครับไม่ว่าสเปคไหน
จริงเหรอ
ใช่ครับราคาเดียวกันถ้าหน้าสแตนเลสอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ครับราคาพร้อมส่งราคาตายตัวไม่ว่าคุณจะลูกหกสิบเจ็ดลูกห้าเก้าลูกห้าสองลูกเท่าไหร่ราคาตายตัวมีราคาเดียวครับท่อครึ่งใบ
แล้วถ้าเป็นเลสทั้งใบเหมือนที่เราเห็น insert ในตอนนี้คือปลายปลายเป็นมีเนียม
ครับ ใช่
ตัวนี้เท่าไหร่
ค่าถ้าเป็นสแตนเลสปลายปีเนียมลูกเดิมเนี่ยไม่เกินไม่เกินลูกห้าสิบแปดขึ้นไปเนี่ยอยู่ที่ สี่พันสามร้อย ครับราคาพร้อมส่ง
วู
เป็นเป็นเป็นท่อรอดนะ
ถ้าลูกใหญ่ขึ้นก็
ครับผมสี่พันห้าใช่อันนี้เป็นท่อรอดนะถ้าเป็นท่อข้างอยู่ที่สี่พันหนึ่งราคาพร้อมส่ง
จะเพิ่มอีกนิดนึง โอ้โหใครสนใจสกิด Facebook ได้ไหม
ได้ครับผม
ไม่มีปัญหานะ
ไม่มีครับไม่มีนะ
อันนี้พี่พี่ขอบคุณมากที่เปิดสำนักให้ให้ได้ถ่ายทำผมเชื่อว่าไม่มีสำนักท่อในประเทศไหนหรอกที่กล้าเปิดสำนักให้ถ่ายทำแบบนี้เพราะว่ามันเสี่ยง
ครับ ใช่ครับมันมันมันไม่มีอะไรต้องเสียแล้วอะชีวิตผมอะก็คือ
เอาตรงๆมันเสี่ยง อืม
ถ้าผมโดนผมก็ต้องย้ายไปทำที่อื่นเพราะว่านี่มันคืออาชีพของผมผมไม่ได้ไปฆ่าไปแกล้งใคร
อันนี้ผมไม่ได้บังคับช่างนันนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นเราเป็นคุยกันตั้งแต่เบื้องต้นมามาสักพักหนึ่งแล้วว่าอยากมาถ่ายทำที่สำนักของช่างนันและช่างนันก็เปิดใจว่าเอ้ยผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ได้คิดอะไรมากขนาดนั้นเพราะเราทำอาชีพสุจริต
ครับ ใช่ครับนี่มันคืออาชีพของผมแล้วถ้าเกิดว่าผมไม่ทำตรงเนี้ยคนข้างหลังผมกี่คนน่ะลูกน้องผมก็ต้องสามคนลูกผมใช่เมียหลวงเมีย
เมียน้อยอีกสี่คน ลูกอีกสิบคน
ใช่เมียก็กินเหล้าเดือนละสองสามหมื่นโอ้โห
เมียเมียคนเดียวนะกินเหล้าสองสามหมื่นเมียน้อยอีกอะ
หมด ใช่ อ่ะเดี๋ยวคุยกันหลังรายการครับ
วงไพ่บล็อกเด้งไฮโล
หลังรายการครับ
เขาบอกว่าคนรวยอ่ะเมียเยอะครับอันนี้เรื่องจริงครับไม่เถียงเอาช่างนั้นฝากอะไรท่านผู้ชมหน่อยสุดท้ายแล้วแหละ
ก็ผมก็ไม่รู้จะฝากอะไรนะครับฝากติดตามผลงานผมด้วยแล้วกันแล้วก็งานของผมเนี่ยถ้าไม่ตันจริงถ้าไม่สุดจริงเนี่ยผมจะไม่ออกรูปแบบใหม่มาหรอกเพราะว่าโปรเจกต์ของผมในหัวสมองมีเยอะแล้วสิ่งที่ผมทำออกมามันต้องขี่ได้แล้วก็ใช้งานได้ครับผมคือ เอาตรงๆนะผมมีทุกวันนี้ได้เนี่ยเพราะ โดนหักหลังครับ อันนี้ฝากไว้เลย
แรง
แล้ววันนี้ผมมาแล้วพร้อมที่ไปชันหน้าในสนามด้วย ผมกล้าท้าตีท่อแข่งในสนามเลยอยู่ในใจผมครับชื่อนี้
นันท่อซิ่ง
ผมพร้อมครับ
พลังผมดก ท้ายลึก
ท้ายเลย
<laughs> เมื่อก่อนผมดก
เมื่อก่อนนี่เหมือนเทพิทักษ์อะ
เทมินะ
ย้อมผมทั้งย้อมทั้งอะไร
มาโคตรเหมือนเลยอ่ะท่านผู้ชมไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับ พี เอส แล้วก็เข้าไปติดตามแฟนเพจของช่างนันที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ TikTok คลิปนี้อาจจะมีคำพูดที่ไม่ดีหรืออาจจะส่อเสียดในทางพฤติกรรมอะไรเรื่องความรุนแรงก็ใช้จักรยานในการรับชมด้วยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็
ครับผม จักรยานเหรอพี่
อ๋อจักรยาน <laughs> ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็อยากจะฝากนิดนึงครับอยากให้ หน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ครับอยาก
ไม่ต้องมายุ่งกับผม
อยากให้เข้ามาดูแล
ไม่ต้องเข้ามา
อ๋อเหรอ
ไปที่อื่นไม่ต้องการรับ
คาดง่ายๆนี่แหละ